อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร ฮ่าสวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปหมีจะมีแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะอาจจะ ห้าสิบ หรือร้อย ต้องดูก่อนว่าทีมงานให้หมีมาเท่าไหร่นะครับอ่าโดยคอนเทนต์วันนี้ก็คือวอลนะครับ ห่างเหินกันไปนานเลยครับ ไม่ได้ลงนานเลยเนาะ ก็ลงสนุกสนุกให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างตึงนะครับ ตึงมากเลยแหละ กิวชื่อรวมตีนนะครับ โอ้โห ชื่อโหดมาก ก็เป็นว่าเดี๋ยวมีของผู้กิจกรรมนิดนึงนะครับ วันนี้มีกิจกรรม Battle Royale สุดมันนะครับผม เพื่อนๆสามารถรวมทีมไป Battle เอ่อ Royale ได้นะครับ ก็เหมือนเกม Free Fire อ่ะ กระโดดร่มลงมาเนาะ วิธีการเล่นหมีเคยทำคลิปไว้แล้วอ่ะ อย่างกับ Free Fire เพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ จะมีการสอนการเล่นการเอาตัวรอด มันมีเทคนิคเยอะ เผื่อเพื่อนๆแค่ร่วมกิจกรรมก็ได้ฉายาด้วยนะครับ สุดเท่เลยสีทองโหเป็นเปลวไฟอลังการนะเนาะ ก็ใครที่อยากจะเป็นที่หนึ่งยุทธภพก็รวมทีมไปได้นะครับ อ่า เดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะมีแจกโค้ดด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดจะมีอัปเดตกิจกรรมหรือว่ามีอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆก็มาดูได้นะครับ คือแน่ๆช่องหมีอ่ะถ้ามีกิจกรรมหรือว่ามี request อ๋อดันมาใหม่เข้าอะไรเข้าเดี๋ยวหมีจะมาอธิบายฟังเนาะ ชุดใหม่มันดูดีมากเลยเลยขอสักหน่อยแล้วกันนะ ตอนนี้เหลืออีกเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบวิก็จะเริ่มการต่อสู้แล้วนะครับ เดือดแน่นอนคู่นี้ไม่ต้องบอกเลย กิวเขาก็คนเยอะเราก็คนเยอะ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆปลดเลเวลประมาณหก หกสิบหรือหกเอ็ดเนี่ยอันนี้หมีจำหมีจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนอกนานมันจะมีดันมาใหม่เว้ยดันเนี้ยเราจะสามารถที่จะหาวัตถุดิบเนี่ยในการ craft สร้อยได้นะอ่ะเดี๋ยวหมีกดให้ดูนะครับ ซึ่งหลายๆคนรออยู่แหละเออนี่หมีไม่รู้เหมือนกันว่าตลาดตอนเนี้ยคัมภีร์ราคาขึ้นแบบ คัมภีร์ม่วงอ่ะไอที่หมีไม่เกี่ยวกับหมีไม่แน่ใจว่าหมีแนะนำหรือเปล่าพอวันนั้นหมีแนะนำไปอ่ะเป็นคัมภีร์ทลายภูผาแล้วก็กองรบและอีกอันนึงชื่ออะไรนะ แป๊บเดียวขึ้นแบบโอ้โหจากตอนแรกราคาขายในตลาดประมาณห้าร้อยเจ็ดร้อยตำลึงอ่ะตอนเนี้ยกลายเป็นพันถึงสองพันแล้วราคาเมื่อก่อนตอนแรกอ่ะก่อนที่หมีจะพูดอ่ะมันมีอยู่สี่ร้อยห้าร้อยอันเลยนะตอนเนี้ยหมดครับเหลืออยู่ยี่สิบสามสิบอันไม่รู้ว่าเกี่ยวกับที่หมีไปแนะนำหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยคือมีคน request ให้หมีแนะนำเยอะไงหมีก็เลยแนะนำคือหมีจะเป็นคนไม่ค่อยกักใครถามอะไรหมีก็บอกหมดเว้ย อันนี้ตัวหมีก็โดนไปด้วยนะคือหมีก็จะซื้อคัมภีร์ม่วงเนี่ยเอาอัดให้ max เลยเว้ยแต่ปรากฏว่าราคาขึ้นหมีก็เลยเออไม่เอาดีกว่าวะ ไม่ไหวไม่ไหว มีอาจจะมีสุลต่านบางท่านเหมาเว้ยแล้วก็แบบหัวหมออย่างเงี้ยจากเจ็ดร้อยก็เอาไปขายสองเอาเฮ้ยบูละมาเดี๋ยวมีคงต้องบุกแล้วบุกแล้วครับ โอ้โหมาถึงสับเลยครับโอ้โหไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วกูซัดกันใต้โต๊ะเนี่ยแหละมามาเข้ามาเลยเพื่อน โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่งเยอะชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ยมันจะเล่นกูเลยว่ะเอาเอากูตรงนี้เลยเหรอมามาเลยเพื่อน โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหโดนลุมครับเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกระโดดตีลังกามันก็ไม่เว้นว่ะ เอาดิก็ดิเอาดิเพื่อนเออตายหาแล้วเออโอ้โหมาถึงกูตายเลยครับเออโอ้โหหนักมากเลยครับบอกเลย มาครับมาใหม่ครับมา รวมใหม่ครับ โอ้ยเสากลางอันตรายมากเลยวันนี้โอ้โห เห็นป่าวอเกมนี้มันสนุกเว้ยแม่งบวกกันแบบใส่กันแบบไม่ต้องกักเอาดิก็มาดิครับเก้ากระบี่เดียวดายไงล่ะโอ้โหกูไม่เดียวดายแล้วตอนนี้เออเอาเก้ากระบี่เดียวดายเวอร์ชันสองจ้าไปเยื่องโอ้โหสับเข้าไปครับ โอ้โหมันก็ไม่ให้ว่ะเออโอ้โหกระโดดถอยก่อนตอนนี้โอ้โหเลือดโอ้โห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 ไม่ได้ขึ้นเลยว่ะโอ้โหแบบ ฝ่ายเขาเยอะมากจริงๆแล้วยอมรับเลยว่ะ แย่แล้วแย่แล้วตอนนี้ไม่เป็นไรครับเราบวกเข้าไปเลยครับอย่างไรตรงกลางเราต้องยึดให้ได้ครับเป็นตายตรงกลางเราต้องเอาให้ได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวรอมันติดอยู่เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงดิใจเย็นดิเพื่อนมันรอใครไว้เนี่ยเอาไว้ใกล้ก่อนเออเนี่ยแหละเอาไว้ใกล้ก่อน นี่ไงครับสับครับสวนครับเคาน์เตอร์ครับมาดิ ก้าวกระบี่เดียวได้เฮ้อเฮ้อโห เอาเหรอเอาดิหักคอจิ้มน้ำพริก อ้าวเชื่อตายครับโอ้โหมีติดขี้แสนสามเมื่อกี้ทีเดียวตายเลย มามาเดี๋ยวมันต้องยิงรอเคาน์เตอร์เลย เคาน์เตอร์ครับสวนครับ นี่ครับก้าวกระบี่เดียวได้เวอร์ชั่น เวอร์ชันสุดยอดยอ ก้าวกระบี่เดียวได้ว้าวไอ้ชวบโอ้โหตัวขาดครับตัวไม่ขาดกูก็ขาดเนี่ยแหละมาก้าวกระบี่เดียวได้พิฆาตพิฆาตหักคอจิ้มน้ำพริกส้มตำ เออแสนหนึ่งครับผม มาดิครับป้องกันธงครับเราต้องยึดธงกลางให้ได้อย่างอื่นค่อยว่ากันครับ ตั้งเคาน์เตอร์ครับผมเอ้าเคาน์เตอร์เสร็จสวนครับ ดาบมังกรทะยานฟ้าอ๋อ โอ้โหเฮียทวนมันถึกจริงๆว่ะ ทวนคนนี้มันใส่ rune top แน่เฮียฟันไม่เข้าเลยอะ แต่งั้นเราก็ต้องฆ่าให้ได้ครับเพื่อสำนักเราย่อ อือสวนครับสับครับก้าวกระบี่เดียวได้ก้าวกระบี่เดียวได้อีกทีก้าวกระบี่เดียวได้สองจังหวะครับก้าวกระบี่เดียวได้สามจังหวะเอาไปเลยย่อ เคาน์เตอร์ไปดิตูม สับครับสวนครับมาดิจะเอาใช่ไหมมาเลยมาเพื่อนมา เห็นว่าว่าตอนนี้กระบี่มันจะโหดแล้วเว้ยเราจะก้าวกระบี่เดียวดายได้สองเออสอง skill ติดเลยครับ เอาดิแลกเหรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะแลกเหรอ ฆ่าหมีไม่ได้หรอกบอกเลยนี่ไงสับสับมาดิมาดิครับสับ เก้ากระบี่เดียวดายสับเวอร์ชันยี่สิบเวอร์ชันเก้าโอ้โหมันตายยากจริงว่ะไอพวกหอกเนี่ยน่าเบื่อมากเลยกว่าจะตาย โอ้โหมันสวนครับสวนแล้วไงครับเคาน์เตอร์สวนครับ skill หมดแล้วเออ เราตั้งเคาน์เตอร์ครับเดี๋ยวเขาต้องตีละตีเสร็จสวนครับ โอ้โหมันเยอะจังวะ โอ้โหโอ้โห สวนโอ้โห บอกแล้วว่าการบวกของเกมนี้มันโคตรมัน เดี๋ยวครับกูยังไม่ได้ยินเออต้องโอ้โหแย่แล้วเออเออเออตั้งเคาน์เตอร์ก่อนครับเคาน์เตอร์ก่อนเคาน์เตอร์ก็ไม่ทันแล้วกระโดดถอยกลับมาก่อนเออไม่ทันแล้ว ก้าวกระบี่เดียวได้ย่อใช้ไปก่อนครับไม่เป็นไรครับ ก้าวกระบี่เดียวได้อีกทีเออพิฆาตครับสวนจิ้มน้ำพริกเอ้ยเชื่อโอ้โหสี่หมื่นห้าครับผมตัวขาด อะไรครับเฮ้ยเนี่ยโดนจับเอาดิเอาดิก็เอาดิครับสับโอ้โหมีค่าห้าแล้วครับตอนนี้โอ้โหสับครับ เข้ามาเลยครับไม่กลัวครับมาเลยวันนี้กูสู้ตายแล้วเพื่อสำนักมาปลดป้องไป เคาน์เตอร์ไปครับสวนเออโอ้โหสวนก็ไม่ทันแล้วกระโดดกลับมาก่อนไม่ไหว เยอะเกินไป ก้าวกระบี่เดียวได้เวอร์ชันยี่สิบของจริงย่อ โอ้โหตัวขาดครับบอกเลย อือ นี่น่าทำปาน วี วี พี มากนะ ถ้าทำปาน วี วี พี ถ้าไม่ตายจะเด้งเร็วมากครับ มันจะทำให้เราแบบ โอ้โห เก้ากระบี่เดียวดายห้าทีติดอะ โอ้ยเดี๋ยวมีตั้มเดี๋ยวมีไปทำดีกว่า มาดิครับ เก้ากระบี่เดียวดายครับ สับครับ อะไรนักหนาเราพวกมึงอ๋อ โอ้โห โอ้โห เหมือนอยู่บางระจันครับตอนนี้ อยู่ในกลางวงศัตรู สู้ครับ อย่าไปกลัว เออ น้ำพริกฆ่าซะ เออ จิ้มน้ำพริกตัวขาดครับ เออ ตัวไม่ขาดกูก็ตัวขาดเนี่ยแหละ เออ ใจเย็นเพื่อน เออ เก้ากระบี่เดียวดายต่อครับ เวอร์ชันสับ สับครับ สวน เก้ากระบี่เดียวดายสวนไป เคาน์เตอร์ครับ เดี๋ยวเขาต้องตีเราแน่นอน ไม่ตีไม่เป็นไร โอ้โห มันก็ตีแหละ เออ โอ้โห หัวทิ่มหัวตำไม่กลัวครับ เคาน์เตอร์ไปสวน โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย ให้กูไม่ขยับเดี๋ยวก่อน ใจเย็นเพื่อน โอ้โห กลางวงศัตรูอย่างนี้ต้องเก้ากระบี่เดียวดายเวอร์ชันยี่สิบครับ อ้าว นี่แหละฉบับสมบูรณ์ เจ็บไหมล่ะครับ เจ็บไหมล่ะครับ บอกเลย ไม่เจ็บก็เจ็บอะ ไม่กูก็ไม่ <laughs> ไม่ก็กูเจ็บนี่แหละ เออ โอ้โห ยี่สิบตัว ไม่ไหวแล้วตอนนี้ เออ โอ้โห ยังไม่ได้ลุกเลยครับ ตอนนี้หมียังไม่ได้ลุกเลยครับ เออ ขอกระโดดกลับไปก่อนครับ ไม่ไหวครับ เยอะเหลือเกิน อะไรกันครับหนานะครับเนี่ย เออ มาดิ โอ้ย เออ เออ โอ้โห กระโดดถอยก่อน กลางวงศัตรูครับตอนนี้ ก้าวกระบี่เดียวดาย อ๋อ โอ้โห เฮียไม่ เคาน์เตอร์ก่อน ลมอยู่ไหนอะ ไม่มีลมเฮล อ๋อ อย่าแล้ว ตายหาแล้ว ก้าวกระบี่เดียวดายหยุดไปก่อนครับ ตอนนี้จังหวะนี้ มันเข้ามากลางวงอย่างนี้ต้องก้าวกระบี่เดียวดายเวอร์ชันสองครับ อ๋อ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวว่ะ วันนี้หมีจะต้องตายเหรอเนี่ย เออ กูล้มไม่รู้กี่ทีแล้ว เออ โอ้โห ยังไม่ตายครับ บอกแล้ว กระบี่มันถึกเว้ย นี่ครับ หักคอจิ้มน้ำพริกสองที เออ โอ้โห กูอยู่กลางวง กลางวงอะไรวะเนี่ย เออ โอ้โห ยังไม่ได้ลุกเลยครับตอนนี้ เออ สวนครับ เคาน์เตอร์สวนครับ มาดิ ก็มาดิครับ สับสวนก็ให้เก้ากระบี่เดียวได้ สวนก็อีกที กระโดดกลับครับผม โอ้โห ยังทันอยู่นะครับเนี่ย ก้าวกระบี่สวนครับ เออ ตอนนี้ท่าเธอหมดแล้วครับ เออ โอ้โห ไม่ไหวแล้วตอนนี้ เออ กันเคาน์เตอร์ไปก่อน สวนเคาน์เตอร์ เออ ตายแล้ว เออ ยัง ก้าวกระบี่สวนไปก่อน ก้าวกระบี่ เออ ก้าวกระบี่ไม่ทันแล้ว เออ โอ้โห ตายเลยเนี่ย เออ เออ เดี๋ยว คุยกับกูก่อน เออ อุ้ย ก้าวกระบี่หยุดไปก่อนครับ เห็นป่ะ เราสามารถที่จะที่จะ buff skill สะเจอ skill ห้าเนี่ย เราก็กดก้าวกระบี่ต่อได้เลยครับ เท่ากับว่าเราใช้ได้สองทีรวด แล้วกูก็โดนอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย ใจเย็นดิเพื่อน ใครมันแซะกูจังวะ เดี๋ยวก่อนนี่ โอ้โหมันเยอะมากเลยอะไรวะเนี่ยตรงกลางวงเนี่ยโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวก่อนขอก้าวกระบี่ก่อนแป๊บนึงขอกูสลายตัวก่อน มันไม่กูสลายเลยเออแย่แล้ว ตั้งการไปก่อนครับสวนครับ ก้าวกระบี่เวอร์ชันยี่สิบย่ากลางวงแม่งเลยนี่แหละ ไปเยี่ยงเคาน์เตอร์สวน ซับ โอ้โหแม่งเยอะเออโอ้โหขนาดตั้งกาดกาดยังแตกครับพิฆาตกูต้องพิฆาตแล้วเออ นี่ครับหักคอจิ้มน้ำพริกซีฟู้ดไปตัวขาดครับมาดิครับก็มาดิครับสวนครับ ก้าวกระบี่ครับก้าวกระบี่ต่อสวน ดันมันเข้ามาออกดันพวกมันออกไปครับผมพวกพม่าพวกเราย่อ อันนี้อันนี้พูดคำๆนะครับไม่ไม่มีการดูถูกอะไรนะ <laughs> คำๆเฉยๆนะให้มันสนุกเฉยๆนะครับเดี๋ยวพูดไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนดราม่าเยอะหาย โอ้โหยี่สิบคนได้มึงเนี่ยกูสู้ตายแล้วมากก้าวกระบี่เดียวได้สองฉบับ เออโอ้โหโดนเคขัวเออโดนจับเออโอ้ยกระโดดตีลังกากลับมาก่อนเออโอ้โหไม่ไหวครับเกือบ ก้าวกระบี่ก่อนเออมาก้าวกระบี่ไม่ทันแล้วเออ สังเกตไหมครับวอลเกมนี้สนุกมากนี่หมียังคิดอยู่เลยถ้าเกิดหมีไปเล่นเออพวกคัมภีร์ทองนะโอ้โหแม่งสนุกอะ เออตอนนี้ฝ่ายมันบุกเข้ามายึดธงเราแล้วครับแย่แล้ว โอ้โหกลางวงศัตรูอย่างงี้ไม่ไหวว่ะต้องถอยกระโดดถอยมาก่อนเออตายเคาน์เตอร์เออ เยอะมากอะ เราก็เยอะเหมือนกันนะแต่เขาเยอะกว่า ของเขามันแบบ พื้นเหมือนแบบเออตัวเขาหลายๆคนมันแบบค่าเฉลี่ยเหนือกว่าเรานิดนึงอะ โอ้โหแม่งเยอะมากเลยว่ะ ยังไงก็ต้องสู้ครับเพื่อสำนักครับ ตายแล้วหมีติดคุ้มกันว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว มึงล็อกใครวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยไม่ทันแล้วเว้ยอ่ะมาท่าไม่ตายไปก่อนแล้วกันย่อเออ ฆ่ามันก่อนเลยตัวเนี้ย ชอบดันเหรอเพื่อนชอบดันเหรอทำไมเพื่อนเป็นคนอย่างเงี้ยทำทำทำไมชอบดันเชื่อมันมีคนเฮลอ่ะ โอ้โหกาวงศัตรูอย่างงี้ไม่ไหวแล้วต้องก้าวกระบี่เวอร์ชันฉบับสมบูรณ์ย่าเคาน์เตอร์ย่า เออโอ้โหเอาไม่ลงเลยครับตอนนี้โอ้โห ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอเขาตั้งเคาน์เตอร์ก่อนเออสวนเคาน์เตอร์สวนเออ เออสู้มันครับอย่าไปกลัว โอ้โหจะจิ้มซีฟู้ดก็ไม่ทันอีก อะไรครับเนี่ยนี่มันอะไรกันเออโอ้โหมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเคาน์เตอร์สวนครับข้าวกระบี่มาพิฆาตจิ้มซีฟู้ด เออออกไปหกหมื่นสี่ห่อก็โดนได้บอกแล้วห่อก็เจ็บ skill ไม่มีก็สดครับจิ้มสดเลยเนี่ยแหละครับเออไม่ไหวแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกูเออ ไม่ต้องไปไหนครับ ตรงกลางนี่นัวสุดแล้ว โคตรมัน พยายามเข้าครับผม อย่างน้อยเราต้องดันให้เพื่อนเราให้ได้ครับ เราต้องดันเพื่อนเราให้ได้ครับ ตอนนี้เพื่อนเรา เออไม่โดนอะไรวะเนี่ย หาตัวไม่เจอแต่โดน อ้าว ตัวนิ่มๆอย่างนี้ชอบครับ ซีฟู้ดจิ้มน้ำพริกเอาไปครับ ซีฟู้ดจิ้มน้ำพริกครับ เจอซีฟู้ดจิ้มน้ำพริกหน่อย เออก้าวกระบี่ไปอีกทีครับก้าวกระบี่เดียวดายครับผม นี่ครับสาบสวน เคาน์เตอร์ครับสวน นี่มันหอกหรือทวนวะเนี่ย โอ้ยอาชีพมันเยอะมาก นี่ก้าวกระบี่สวนเลยครับ ตัวขาดครับบอกเลย อะไรครับ จะมาบุกข้างหลังเหรอครับ นี่ไงครับก้าวกระบี่เดียวดายไปอื้อ หนีเหรอเพื่อนคิดว่าหนีได้เหรอหนีก็ตะตีกลับมาเอาดิพัดเหรอไอ้ล่มเหรอล่มเหรอจะมาเฮลเพื่อนเหรอนี่ไงครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุมกลางก่อนครับอย่างอื่นเดี๋ยวว่ากันเราต้องคุมกลางให้ได้ครับคุมกลางสำคัญที่สุดแล้ว เออโอ้โห สวนครับสวน โอ้โหมันหนีว่ะ ไปไหนเพื่อน จิ้มน้ำพริกซีฟู้ดจิ้มน้ำพริกซีฟู้ดจิ้มน้ำพริกซีฟู้ดมาดิ มาครับก้าวกระบี่เดียวได้ โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกูโดนอะไรวะแป๊บเดียวจากเต็มหลอดตั้งเคาน์เตอร์ก่อนครับตั้งเคาน์เตอร์ก่อน นี่ครับสวนครับตัวขาดครับมาดิก้าวกระบี่เดียวได้อีกที เออพิฆาตตัวขาดซะเถอะ ก้าวกระบี่เดียวได้หยุดมันหยุดพวกมันไปก่อนครับผมจังหวะนี้กระโดดสับย่อ ตอนนี้พวกเราสามารถยึดฐานมาได้แล้วครับผมสามฝั่งเลยครับตอนนี้คะแนนเราตอนนี้นำห่างไปแล้วครับตอนนี้พวกเราเจ็ดสิบคะแนนแล้วครับ ตอนนี้เราต้องรีบจัดการดันพวกมันออกไปจากเอ่อธงให้เร็วให้เร็วที่สุดครับถ้าเราดันธงเร็วที่สุดเรามีโอกาสชนะสูง ดันครับดันสวนครับเอาดิ เอาเลยครับ กระบี่เดียวดายครับผมบอกเลยสับตัวขาดครับมาสิครับก็มาดิครับ ข้าจะเป็นแท้งให้ทุกคนมาเคาน์เตอร์ เอาไม่สวนก็สับครับตัวขาด หนีไปไหนครับมอบตัวซะเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาจุดที่เขาอยู่กันเยอะๆก่อนครับแล้วสับ สับสวนครับสวนสวนครับ สวนครับ เขาก็บีเดียวได้อ้าวพริกข้าจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกปลาทูเออ โดนไปแสนหนึ่งครับบอกเลย ก้าวกระบี่เดียวได้เวอร์ชันยี่สิบพวกแกอยู่กลางๆวนนี่แหละกูชอบย่อตูม มาครับ สวนครับเก้ากระบี่เดวไทยเวอร์ชันสามโอ้กูมีหลายเวอร์ชันบอกแล้วกูรีได้เออเข้าไปสวนโอ้ยกูโดนสี่ตีนเอ้ยเดี๋ยวก่อนยี่สิบตีนตายฮะ ถ้าเกิดใช้คัมภีร์ทองนะไม่ตายแน่ครับคัมภีร์ทองมันลด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันได้เปรียบมากโอ้เลยพวกเขาบุกกันมาแล้วครับเป็นสิบสิบคนตอนนี้เราต้องพยายามเคลียร์กลางให้ได้ครับ โอ้เขายึดเขาเขาจะยึดกลางแล้ววะพวกแกนี่มาเร็วจริงๆเลยวะ สวนครับ ฆ่ามันอ๋อ เรียบร้อยครับอันดับหนึ่งคือหมีเองครับผมบอกว่าโคตรมันครับต้องบอกเลย ได้ที่หนึ่งค่ายี่สิบสามตัวแอ็กซิสแปดสิบสองตายหก แน่นอนครับหมีอยู่แนวหน้าอย่างเดียวต้องตายแต่ว่าอย่างที่เห็นครับว่ากระบี่อันดับหนึ่ง นี่นี่นี่ไม่ได้ใช้พวกคัมภีร์คัมภีร์โกงเลยนะไม่ได้ใช้คัมภีร์ทองเลยอ่ะหมีเปิดให้ดูถ้าหมีใช้คัมภีร์ทองหมีเก่งกว่านี้เท่านึง นี่ครับกำลังภายในให้ดูเลยเห็นไหมว่าไม่ได้ใช้คัมภีร์ทองโหถ้าเกิดพี่หมีใช้นะไฟโพธิสัตว์นะมาเลยดีกว่ากูคือพระเอกเลยแหละ ว่าไปนั่นเอาไปนว่าตลกตลกนะครับแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ เพื่อนๆและผู้เล่นทุกคนอยากมา guild war มากขึ้นนะครับเพราะว่าหมีบอกเลยว่ามันสนุกเห็นไหม แล้วก็เอ่อเผื่อผู้ผู้เล่นอยากมา guild war ก็สามารถรวมกิลใหญ่ๆมาได้นะครับแล้วก็จัดปาร์ตี้เอ้ย จัดปาร์ตี้จะถูกแล้ว <laughs> แล้วก็รวบรวมกิลเนี่ยให้ได้คนสองร้อยคนแล้วก็มาสงครามกิลนะครับก็จะมาสนุกกันแบบนี้ได้ อ่าก็จบกันไปนะครับสำหรับสงครามกิลนะครับเพราะว่าอันนี้หมีก็ไม่ได้ลงมาที่สองทีแล้วแต่ว่ามีเพื่อนๆขอก็ ลงมาจัดให้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตแปะโค้ดเลยแล้วกันนะครับปิ้งปิ้งปิ้งเพื่อนๆสามารถที่จะ ใส่โค้ดได้แต่นี้หมีบอกนะมันคือโค้ดเก่า มันคือโค้ดกิจเดียวกับที่หมีลงหนึ่งคนจะใส่ได้แค่ห้า ไอ ดี หลังจากห้า ไอ ดี เนี่ยเพื่อนๆจะใส่ต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆแบ่งปันให้กับผู้เล่นที่เขายังไม่ใส่ครับทุกคนจะได้ครบเนาะ อ่าครับการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีครับคนไทยเอ่อคนไทยเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ดีสุดก็คือการแบ่งปันนะครับผมเพราะว่าการที่เรามีน้ำใจกับคนอื่นเนี่ยจะทำให้คนอื่นเขามีความสุขด้วยเราก็จะมีความสุขด้วยอ้าวไปนั่นไปไม่เกี่ยวเลยหมีเอาเป็นว่าก็ตามนี้นะครับอ่า เดี๋ยวถ้าเออตอนนี้หมีอยากเช็คจริงๆว่าตอนนี้ทุกคนได้ ไอ ดี โค้ดทุกคนหรือยังถ้าคนไหนยังไม่ได้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube หน่อยได้ไหมหมีจะได้รู้จำนวนไงว่าเฮ้ย คนยังมีคนไม่ได้เยอะมากหมีจะได้ไปขอทีมงานทีเดียวเลยดีไหมครับเอาห้าร้อยโค้ดไปเลย ก็อย่าลืมนะว่าหนึ่ง i หนึ่ง ไอ ดี หรือหนึ่งคนหนึ่ง หนึ่ง player เนี่ยใส่ได้แค่ห้าโค้ดนะ เพราะนั้นคือคนที่มาขอหมีก็คือว่าต้องเป็นคนที่ยังพลาดโค้ดและติดตามกิจกรรมหมีเนี่ยมา สี่ห้า คลิปเราไม่ได้จริงๆนะ อ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับโหแต่เอาจริงๆนะเนี่ยเนี่ยหมีซื้อชุดทีมงานนี่ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงชุดพันห้าตั๋วฟ้าแม่งโคตรงามอ่ะ หมีบอกเลยชุดนี้แม่งสวยสวยกว่าชุดสองแสนสามแสนอีกอ่า แล้วเจอกันนะครับ